เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะครับคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel แล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เรากำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วผมว่ามันถึงเวลาเหมาะสมที่เราจะไปเกาะแห่งใหม่ได้แล้วนี่เกาะแห่งใหม่โผล่ขึ้นมาในเข็มทิศแล้วฮะชี้ไปตรงนู้นอีกประมาณอ่า หนึ่งพัน กว่าเมตรโอเคละเดี๋ยวเราจะไปหาเรือเพื่อที่จะไปเกาะใหม่กันนะฮะเดี๋ยวเราไปเลยว่าเกาะใหม่ที่เราจะไปเนี่ยมันคือเกาะอะไรไปกันเลยฮะ เราก็เดินทางมาถึงเกาะใหม่แล้วเกาะนี้น่าจะเป็นคุก Impel Down นะฮะ ที่ตอนพี่ของลูฟี่โดนจับมาน่าจะเป็นคุกนี้หรือเปล่าอ่ะเรามาถึงเราก็ไปดูกันเลยครับว่าในคุกนี้จะมีอะไรโอ้โห เฮ้ยมีตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไรอ่ะ ไอ้นั่นน่าจะเป็นบอสหรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่ Warden Warden เหรอ quest เอ้ย quest ต้องเลเวลสองร้อยยี่สิบถึงจะรับได้ เอ๊ะ อันนี้ก็สองร้อยสามสิบถึงจะรับได้ อ่ายังไงเดีย แล้วมันจะมี quest อื่นอีกปะ quest ที่เรารับได้มันไม่มีเหรอเฮ้ยมันชี้มาให้เรามาตรงนี้มันต้องมี quest ที่เราทำได้โอ้โห ตายฮะไปเล่นกับมันไม่ได้ไอ้พวกนี้ มันต้องมี quest ที่เรารับได้สิที่เรารับแล้วทำได้สิ ไม่งั้นมันไม่ชี้มาให้อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่าผมว่าตรงนี้น่าจะมีคนที่ให้ quest ที่เราสามารถทำได้ อ่ะเก็บกล่องก่อนเห็นกล่องไม่ได้ผมต้องเก็บไม่รู้เป็นไร ขอ quest หน่อยจ้านี่ไง Prisoner นี่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบทำได้ค่าแปดตัวไหนมาดูซินะ ลากมาหนึ่งตัวอุ้ย โอ้โห มันเลเวลเยอะกว่าเราครับตอนนี้มันตีเราเข้า เราต้องแบบ ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นกว่านี้แล้ว นะฮะเราแบบซีซัวไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวค่อยๆลากมาตีทีละตัวแล้วกัน อ่า ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาเรื่อยๆจนเราเลเวลสองร้อยสิบหกแล้วนะ แล้วก็ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์หนึ่ง มีน้องๆบอกว่าเราสามารถเปิดเกาะฮาคิได้ อ่า ผมนึกว่าแค่เราซื้อเฉยๆมันก็เปิดใช้ได้เลยนะ แต่น้องๆบอกว่าพี่ต้องกดเปิดด้วยครับ แล้วแขนเราจะเป็นสีดำ มันจะทำให้เราอ่า ตีแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันขึ้น เออ แต่ผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะ เออว่ะ ผมก็ว่าแล้วทำไมซื้อมาแล้วมันแบบมันไม่ต้องกดใช้อะไรหรอ มันต้องกดใช้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดเกาะ อ่า เกาะฮาคิกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ กดตัว J นะ ตัว J ป่ะ กดไป กดดิ บับ นี่ อ่า กลายเป็นแขนสีดำ แสดงว่าตอนนี้เรากำลังเปิดเกาะอยู่ แล้วน้องๆบอกว่าตอนที่เราฟาร์มอ่ะ เราควรเปิดเกาะไปด้วยนะ มันจะทำให้เกาะเราเลเวลสูงขึ้น แล้วนี่ก็คือ skill ใหม่ของเราที่เราได้มา นี่ เป็น skill พ่นลาวาออกมานะฮะ skill level ร้อยสี่สิบอ่ะ เออ พ่นลาวาออกมา แล้วก็ลาวาที่ออกมา มันก็จะทำ damage อย่างต่อเนื่องด้วย อ่ะ เรามารับ quest ตีไอ้พวกนี้กัน เดี๋ยวมาดูกัน ว่า skill ใหม่ของเราเนี่ยจะแจ่ม แจ่มสักแค่ไหน แต่ผมว่าไม่ค่อยแจ่มหรอก สุดท้ายเราใช้ skill F ตัว F ฟาร์มมันน่าจะดีสุดแล้ว ลากมันมาฮะ มาไหนโดน skill เราสิ บึ้มไป อ้าว skill ไม่ออก เออ ออกแล้ว นี่ อ๋อ ก็ดีอยู่นะ แรงอยู่แต่ว่า ใช้ตัว F ดีกว่า <laughs> ผมใช้ตัว F เร็วกว่า เอ้ย เอ้า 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 อยู่ๆมาฆ่าเราเฉย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปจัดการไอ้พวกที่ พวกที่เลเวลสองร้อยยี่สิบอะ เราถึงจะรับ quest ได้ เดี๋ยวผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการมันอีกทีหนึ่งนะ ไป มาฮะ ตอนนี้เราเลเวลสองร้อยยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปจัดการไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นได้แล้ว ที่อยู่ข้างหน้าได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับ quest เพื่อที่จะฆ่ามันกัน มา มาลองดูว่ามันจะเก่งสักแค่ไหน มันก็ไม่น่าจะเก่งไปเกินกว่าเราอะไรขนาดนั้นหรอก นี่ Warden เหรอ มาเลย เลเวลสองร้อยยี่สิบ โอ้ ได้ อี เอ็กซ์ พี แปดแสนเลยเหรอ quest เดียว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า มันอยู่ไหนวะเนี่ย ใช่ปะ มันไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ ไม่มีอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เอ้า ไม่ได้อยู่ในนี้ว่ะ แล้วในนี้มีอะไร มีกล่องสมบัติอันนึงอ่ะ มันอยู่ข้างนอกเหรอ อยู่ข้างนอกแน่เลย อยู่ อ๋อ ไอ้ ไอ้ตรงกลางน่าจะเป็นบอส อ๋อ นี่ไง นี่ไง Warden ป่ะ อ่า ใช่ มึงจริงๆด้วย จัดการมาเลยแล้วกันฮะ แต่เราไม่สามารถซีซัวแบบยืนบวกเหมือนตัวลูกน้องกระจอกได้นะ เราต้องแบบค่อยๆ skill skill ใส่มันไปเรื่อยๆอย่างนี้ อืม เห็นไหม ถ้าเรายืนบวกนี่เราโดนมันฆ่าแน่ เพราะว่ามันตีแรงมาก นี่นี่นี่เห็นไหม ตายฮะ <laughs> เออ บอกแล้วว่าอย่าประมาท อย่าประมาทนะ มัน มันเก่งกว่าเราเยอะนะ เราต้อง คอย คอยตบ skill แล้วก็ถอยมาเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวมันก็ตายเอง อ่ะ จัดการมันไป เรียบร้อยฮะ ตายไปแล้ว อืม โอ้ เลเวลขึ้นสามเลเวลเลยนะ เอ้ยสี่เลเวลด้วย จัดการตัวเดียวได้ โอ้ เลเวลขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Sheep Warden มา ตัวต่อไป ไหนที่เจ้า Sheep Warden อ๋อ เรารับยังไม่ได้ เราต้องเลเวลสองร้อยสามสิบครับ ถึงจะจัดการ Sheep Warden ได้ ไหนไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ยังไง ไอ้ตัวนี้เอาไว้ก่อนด้วยกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟาร์มให้เจ็บทีเดียว แล้วเรามาจัดการมันทีสามตัวเลยนะ มาไล่เก็บทีละตัวทีละตัวเลย แล้วเราค่อยไปเกาะใหม่ ผมว่าเราน่าจะเลเวลสักสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบอะถึงจะไปเกาะใหม่ได้ โอ้ย มันตีเราละ โอ้ย ถอยถอยถอย เดี๋ยวขอไปเก็บเวลก่อน เนี่ย ตอนนี้ผมก็เลเวลสองร้อยสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะพอจัดการไอ้พวกนี้ได้แล้วนะ เนี่ย มันไม่น่าจะยากหรอกมั้ง มา ไหนดูดิ ปึ๊บ อ่า ไปจัดการมาเลย โอ้โห อีพีล้านหนึ่งเหรอ โอ้ เยอะนะเนี่ย ล้านเท่าไหร่ ล้านแปดวะหรือล้านหก ล้านหกวะ เฮ้ย เยอะเหมือนกันนะ มา ฆ่ามัน เหมือนเดิมครับ เราอย่าไปซีซัวเล่นกับมัน เราต้องแบบค่อยๆ skill ใส่มันเรื่อยๆ อืม เนี่ย ค่อยๆไล่ skill ใส่มันเรื่อยไปอย่างงี้ เดี๋ยวมันก็ตายของมันเองครับ ไม่ต้องไปรีบร้อน ไป จัดการมัน เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวดู skill มันแรงนะ แรงนะ อืม ลาวา อุ้ย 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 ดีนะโหลดหลบทัน เอ้ย เกือบตายแล้วเนี่ย มึงอย่ารุนแรงกับกูสิ นะ ค่อยๆ skill บึ้ม บึ้มไป อ่า บึ้มไปอีก เออ ไหน skill ไหน cooldown เสร็จเราก็อัด skill นั้นเข้าไปฮะ แล้วก็วิ่งรอ skill cooldown ไปเรื่อย โบ๊ะเข้าให้ ตบบ้องหู อืม จกดาก อืม จกดาก กดตัว V ที่สาดลาวา สาดลาวา โอ้โห skill นี้มันต้องเล็งนิดนึงนะ ผมว่าต้องใช้จังหวะที่มันโดน stun น่ะ ถึงจะ ถึงจะโดนเต็มๆ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ค่อยโดนอะ skill สาดลาวาของเรา อืม วิ่งก่อน รอ skill cooldown ก่อน เดี๋ยวเจอกันไอ้น้องนะ พี่ไม่ได้หนี พี่แค่มาตั้งหลัก ตบบ้องหูมัน โอ้ย อืม อืม ล้ม ล้ม เกือบตาย อืม ตายไหม เราเลเวลสองร้อยสี่สิบ ดูซิแล้วว่าเราจะขึ้น ขึ้นกี่เวลนะ ถ้าจัดการไอ้นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ล้านหนึ่งอ่ะ อืม เอ้า ขึ้นกี่เวลหนึ่ง สอง สาม แล้วสี่เลเวล ห้าเลเวลเลย โอ้โห ขึ้นห้าเลเวลเลย โอ้เยเด้ ได้อย่างเยอะ ได้เวลอย่างเยอะ โอ้ย แต่เสีย เสียดายที่มันกว่าจะเกิดนะ มันเกิดช้านิดนึง เอ้ย เราไปเกาะอื่นได้ยัง ยังไม่ได้ว่ะ ผมว่าน่าจะต้อง สองร้อยหกสิบ หรือเปล่า หรือ สองร้อยห้าสิบ ไม่แน่ใจ โอเค ผมขอฟาร์มไปเรื่อยแล้วมาเจอกันฮะ ไป อ่า เนี่ย ผมก็มายืนรออยู่เนี้ยจนกว่าไอ้พวกนั้นจะเกิด ตอนนี้ผมเลเวล สองร้อยห้าสิบเอ็ด ผมคิดว่าผมรับ quest จากตรงเนี้ย สาม quest ผมน่าจะ สองร้อยหกสิบ ได้ โดยที่จัดการไอ้สามตัวนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวตัวแรกเราไปจัดการกัน ก็คือไอ้ตัวนี้ ไอ้ Warden อืม Warden ก่อน ตัวต่อไปก็คือ Sheep Warden นะ ผมว่าจัดการสามตัวเนี้ยเราน่าจะ สองร้อยหกสิบ ได้เลย เพราะ quest ไอ้จัดการแต่ละตัวเนี่ยมันให้ อี เอ็กซ์ พี เราเยอะมาก ให้เป็นล้านเลยนะ เออ เป็นล้านเลยเหรอพี่ โอ <laughs> เค เดี๋ยวเราจัดการมันไปเรื่อยๆฮะ อ่า เรียบร้อยตายแล้ว เป็นที่อย่างที่เราคาดจริงๆครับ เราฆ่ามันได้สามตัวเราเลเวล สองร้อยหกสิบ เลย สองร้อยหกสิบเอ็ด เลยด้วยซ้ำนะ เลยมาหนึ่งเวลนะ โอเค โอ้ ไปเกาะอื่นได้แล้ว นี่เกาะนี้อยู่ เจ็ดร้อย เมตร มา ไปเกาะอื่นกัน ขอเรือหน่อยครับ ขอเรือหน่อย เอ๊ะ แล้วใครขายเรือวะเนี่ย ไหนดูดิ ทอล์ก ไม่มีขายเรือ ไอ้นี่ก็เป็นตัว save นี่ เอ้า เอ้า เวรและ ใครขายเรือวะเนี่ย เอาแล้วเราจะเอาเรือไปเกาะอื่นได้ยังไงครับเนี่ย เอา เอา ตกน้ำ ตกน้ำ เอา ซวยแล้วคราวนี้ คนขายเรืออยู่ตรงไหน เฮ้ย เอา เจริญละ ใครรู้บ้างครับว่าแมปนี้ใครคนขายเรืออยู่ตรงไหน โอ้ เดี๋ยวผมต้องตามหาคนขายเรือก่อน อ่า ตอนนี้ผมก็ตามหาคนขายเรือรอบเกาะแล้วไม่เจอคนขายเรือเลย แล้วเราจะไปเกาะอื่นได้ด้วยวิธีไหนเนี่ย เอาแล้วไง ซวยแล้ว ก็ใครรู้บ้างว่าเราจะไปเกาะอื่นได้ยังไง ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะฮะ ผมหมดปัญญาแล้วจริงๆ ไปเกาะอื่นไม่ได้ โอ้ ไม่มีเรือ ไม่มีคนขายเรือที่แมปนี้ โอ้ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้ากัน ผมขอหาวิธีไปเกาะใหม่ก่อน บ๊ายบายครับ